สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติ พระพาย รมิดา นางเอกดาวรุ่งสาวสวยใสน่ารัก ประวัติเริ่มแรก ชื่อจริงชื่อรมิดา ธีรพัฒน์ ชื่อเล่นพระพาย โดยพระพายเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ และพระพายก็มีภูมิลำเนาและเติบโตตั้งแต่เด็กในกรุงเทพมหานคร สำหรับด้านพี่น้อง พระพายมีพี่น้องทั้งหมดสองคน โดยพระพายมีพี่ชายคนโตชื่อว่าภูเขา และพระพายก็เป็นน้องสาวคนเล็ก สำหรับชื่อของพระพายนั้น เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ชื่นชอบและรักธรรมชาติ จึงอยากจะตั้งชื่อลูกๆเกี่ยวกับธรรมชาติ โดยได้ตั้งชื่อลูกชายว่าภูเขา และตั้งชื่อลูกสาวว่าพระพลาย ซึ่งคำว่าพระพายก็คือเทพแห่งลม หรือพระพายซึ่งเป็นพ่อของหนุมานในรามเกียรติ์ ประวัติการศึกษา พระพายสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือม หก ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระพายมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ พระพายมีความสามารถในการเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียน และพระพายก็มีความสามารถในด้านภาษาอังกฤษ ถ้ามีเวลาว่าง พระพายก็ชอบดูรายการสารคดี ในด้านดนตรี พระพายก็เล่นเปียโน และพระพายก็ร้องเพลง เช่น เกิดเป็นกา เวลาที่สำคัญ รักกันมันแจ๋ว ปันรักด้วยสองมือเรา สำหรับแนวเพลงที่ชอบก็จะมี ป๊อปแจ๊ส ออลเทอร์เนทีฟ บอสซ่า ในด้านท่องเที่ยว พระพายก็ชอบท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่มีลำน้ำ ต้นไม้ ป่าไม้ที่สวยงาม การไปเที่ยวพักผ่อนชายทะเลเพื่อรับลมและแสงแดด การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ศิลปะประเพณีของไทย และการถ่ายรูปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และถ้ามีเวลาว่าง พระพายก็จะไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ในด้านกีฬา พระพายก็ชอบเล่นแบดมินตัน การว่ายน้ำ การขี่จักรยาน การขับเจ็ตสกี การชกมวยและออกกำลังกายเพื่อฟิตร่างกายให้สวยงาม อาหารที่ชอบ พระพายก็ชอบเมนูสารพัดไข่ และผักทุกอย่างยกเว้นผักชี รวมทั้งพระพายก็ชอบทานผลไม้ต่างๆ ของสะสมที่ชอบก็จะเป็นโปสการ์ดรูปถ่าย สำหรับสีที่ชอบ พระพายชอบสีชมพู และพระพายก็รักน้องหมาสุดโปรดที่น่าเอ็นดูและน่ารัก ประวัติวงการบันเทิง ในช่วงที่พระพายกำลังเรียนอยู่ชั้นม หก ก็มีทีมงานเว็บไซต์เด็กดีมาจัดกิจกรรมแนะนำการสอบแอดมิชชั่นที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เมื่อทีมงานเห็นความสวยและน่ารักของพระพาย ก็อยากจะรู้จักชื่อจึงได้ไปถามกับเพื่อนๆนักเรียน ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็รู้จักกับพระพาย เพราะพระพายเป็นเด็กกิจกรรม และเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียน จากนั้นทีมงานก็เข้ามาพูดคุยกับพระพาย และชักชวนให้ไปถ่ายคอลัมน์เด็กดีไอดอล ต่อจากนั้นพระพายก็ได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง และก็มีคนติดต่อชักชวนให้พระพายมาแคสติ้งเป็นผู้ประกาศคั่นรายการทางช่องเจ็ด และต่อมาทางช่องเจ็ดก็ให้โอกาสให้พระพายได้มาเล่นละครเป็นดาราในสังกัดของช่องเจ็ด ต่อจากนั้นพระพายก็มีผลงานละคร ผลงานเพลง และผลงานวงการบันเทิงอีกหลายอย่าง ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ และเป็นดาวรุ่งที่มีอนาคตไกล ผลงานในวงการบันเทิง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระพายได้เล่นมิวสิกวิดีโอเพลง มีความรักแต่ไม่มีคนรักของปอนชลัด เอ เอฟ สิบเอ็ด ผลงานละคร ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ละครเทิดพระเกียรติชุดใต้ร่มพระบารมี เรื่องแสงสุดท้าย และบทเป็นเพลงชนก ละครซิทคอมเรื่องกองพันหรรษาเป็นดารารับเชิญ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ละครเรื่องเกิดเป็นกา รับบทเป็นกระแต ละครสั้นเรื่องฟ้ามีตาในตอนลูกเลี้ยง ละครสั้นฟ้ามีตาในตอนมรดก ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ละครเรื่องดอกหญ้าในพายุ รับบทเป็นดุสิตา ละครซิทคอมเรื่องรักกันมันแจ๋ว รับบทเป็นแจ๋ว ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ละครเรื่องสวยซ่อนคม รับบทเป็นซุนหลิง ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ละครเรื่องฟ้ามีตะวัน รับบทเป็นนายนภา หรือนาย ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระพายได้ถูกวางตัวให้เล่นละครเรื่องกรงน้ำผึ้ง รับบทเป็นสายน้ำผึ้ง และพระพายก็ถูกวางตัวให้เล่นละครเรื่องเพลิงกินรี รับบทเป็นสิตาลัย